เนื่องในโอกาสครบรอบหนึ่งปีของ VPRO Car Wash เรามีความยินดีที่เปิดตัวบัตรสมาชิก วี ไอ พี ล้างรถรายปีแบบมีเดียมพรีเมียมสิทธิพิเศษสำหรับสมาชิก วี ไอ พี จะได้รับส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากราคาปกติ สามารถใช้บริการ สิบสอง ครั้งต่อปีสุดโต่งโปรโมชั่นแถมฟรีพ่นกันสนิมช่วงล่าง เชิญร่วมฉลองวันครบรอบกับเราในวันอาทิตย์ที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสี่ เปิด แปดถึงสิบเก้า นาฬิกา VPRO Car Wash และมูลนิธิสยามระยองจัดโปรโมชั่นพิเศษ ล้างรถอัดฉีดภายนอกฟรี สำหรับลูกค้าทุกท่าน ลูกค้าต้องทำความสะอาดภายในดูดฝุ่นเคลือบแว็กเคลือบสีนาโนขอเชิญร่วมบริจาคเงินขั้นต่ำ หนึ่งร้อย บาทสำหรับรถยนต์ทุกขนาดให้กับมูลนิธิสยามระยอง หรือบริจาคเพิ่มมากกว่าที่กำหนดตามศรัทธาและใส่กล่องบริจาค มีอาหารและเครื่องดื่มไว้ต้อนรับลูกค้าทุกท่าน มีมุมของเล่นสนุกๆสำหรับเด็กๆอีกด้วย เชิญร่วมสนุกไปกับเราในวันที่ สิบ พฤศจิกายนนี้ตั้งแต่เวลา แปดจุดศูนย์ศูนย์ ถึง สิบเก้า นาฬิกา